สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดสตรีมสดใน Facebook กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmm th หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ
เว็บไซต์ kmm th จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริง นามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ สองติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ
เลือกเป็นตัวแพลตฟอร์มของ Facebook นะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้เลือกเป็นบริการของเพิ่มคนดูไลฟ์สดสตรีมสดนะคะ เลือกเป็น เอส วี หนึ่ง ตรงนี้ เอส หนึ่ง ตรงนี้แล้วกันนะคะ บริการตรงนี้นะคะ เลือกตามเวลาที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ขอเลือกเป็น สิบห้า นาทีด้านบนสุดนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เป็นโพสต์นี้นะคะ ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไป สิบ ค่ะ ในราคา หนึ่ง บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้ว ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนๆเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะ รอการสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code โอนเงินแนบสลิป อังเปา Wallet ชิวเพย์นะคะ คริปโต สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ มาดูบริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ กดตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ มาดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีช่องทางปัญหาเลือกกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ตอนนี้นะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดสตรีมสดก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm th นะคะ